วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาที ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จลงณตำหนักทิพย์พิมาน ตำบลโป่งตาลอง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ทรงสอนลักษณะบรรยายออนไลน์ครั้งที่ สาม พระราชทานแก่นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ และปีที่ ห้า คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ในการนี้ทรงบรรยายบทที่ สาม ในหัวข้อเรื่อง ชีววิทยาของมะเร็ง การเพิ่มจำนวนของเซลล์ วัฏจักรเซลล์และวิถีการส่งสัญญาณที่ไม่สามารถควบคุมได้
วันนี้เป็นบทที่สาม ซึ่งเป็นเรื่องชีววิทยาของมะเร็ง การเพิ่มจำนวนของเซลล์และ Signaling Pathway มะเร็งเป็นโรคที่ไม่สามารถควบคุม Cell Proliferation ได้ ถึงแม้ว่าระบบวงจรการควบคุมของเซลล์มะเร็งและเซลล์ปกติ จะเหมือนกันเกือบทุกอย่าง
ในหัวข้อที่ทรงบรรยายเป็นความรู้พื้นฐานที่สำคัญนำไปสู่ความเข้าใจในหลักการที่จะนำมาใช้ในการพัฒนาการรักษามะเร็ง โดยเฉพาะกระบวนการสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการเกิดมะเร็งได้แก่ การเพิ่มขยายจำนวน การเข้าสู่ภาวะที่หยุดการแบ่งตัว และเข้าสู่ช่วงปลายของอายุขัยของเซลล์ หรือความชราภาพ และกระบวนการตายของเซลล์ซึ่งปกติร่างกายจะมีการควบคุมให้มีความสมดุลและเหมาะสม แต่หากเกิดความผิดปกติเกี่ยวกับการควบคุมในระบบเหล่านี้ ก็จะนำไปสู่การเกิดเป็นมะเร็งขึ้นได้ การเพิ่มจำนวนของเซลล์มีความเกี่ยวข้องกับวัฏจักรของเซลล์หรือวงจรการแบ่งตัวของเซลล์แบ่งออกเป็นสี่ระยะเริ่มตั้งแต่การสร้าง ดี เอ็น เอ เพื่อเพิ่มปริมาณสารพันธุกรรม เป็นการเตรียมความพร้อมเป็นจนการเข้าสู่กระบวนการแบ่งตัวของเซลล์ออกเป็นสองเซลล์โดยแต่ในระยะจะมีจุดที่ตรวจสอบและควบคุมความถูกต้องและคุณภาพการทำงานของเซลล์ ขึ้นกับโปรตีนจำเพาะหลายชนิดที่คอยควบคุมวิถีการส่งสัญญาณให้มีการทำงานได้อย่างเหมาะสมและถูกเวลา หากเกิดความผิดปกติที่จุดควบคุมเหล่านี้อาจจะส่งผลให้เกิดมะเร็งขึ้นได้ และนอกจากนี้ทรงบรรยายถึงรายละเอียดของกระบวนการส่งสัญญาณเข้าสู่เซลล์ ซึ่งจะนำไปสู่การตอบสนองของเซลล์ เช่นการแบ่งตัว การแสดงออกของยีน การตายและการอยู่รอดของเซลล์เป็นต้นโดยหยิบยกความสำคัญของภาวะที่เซลล์เข้าสู่ความชราภาพ หรือที่เรียกว่า senescence โดยการเกิดการเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมี จนในที่สุดเซลล์หยุดการแบ่งตัวลงอย่างถาวร เซลล์กลุ่มที่อยู่ในภาวะชราภาพนี้อาจมีความสำคัญที่ทำให้การรักษามะเร็งโดยใช้ยานั้นไม่ประสบความสำเร็จ โดยปกติแล้วเซลล์มีคุณสมบัติไม่เหมาะสมที่จะอยู่ต่อไป ทำให้เซลล์เกิดการอะพอพโทซิส ซึ่งเป็นกระบวนการที่ร่างกายกำจัดเซลล์ที่ก่อให้เกิดปัญหา ทั้งนี้การทำความเข้าใจในเรื่องชีววิทยาหรือคุณสมบัติของเซลล์มะเร็ง ตลอดจนกลไกในแต่ละขั้นตอนหรือกระบวนการเจริญเติบโต การเพิ่มจำนวนเซลล์ จะเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะนำไปสู่การพัฒนาวิธีการวินิจฉัยโรคมะเร็งตั้งแต่ในระยะเริ่มต้น ไปจนถึงการพัฒนายาและการรักษาที่มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น